So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับพบกับเพจ TuneByAum นะครับ ก็วันนี้จะมา remap เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ไมล์แดงปลาวาฬนะครับเต็มระบบ มีเดินหอบปลดรอบ ปรับไฟปรับน้ำมันแล้วก็ท่อยิงนะครับแล้วก็ปรับคันเร่ง อ่ามาดูกันเลยเครื่องเป็นเครื่องลูกห้าสามนะครับหัวฉีด หก จี ไล่เก้าห้านะครับ เดี๋ยวมาลองฟังดูเลย ประมาณนี้เบิ้ลดังไม่ได้ครับ เขาด่า ก็นี่ดูนะครับว่าเดินหอบจริงๆไฟหน้า พริบตามรอบนะครับ ท่อเป็นท่อหมกนะครับขาหมก เดี๋ยวมาดูว่าท่อยิงเป็นยังไง ประมาณนี้ท่อยิงโอเคเบิ้ลดังไม่ได้ครับที่สาธารณะ เดี๋ยวเบิ้ลตัดรอบทีนึงแล้วไปเลยนะฮะ โอเคประมาณนี้ สนใจติดต่อได้นะครับเพจ TuneByAum ครับขอบคุณครับ